นะครับสำหรับ นะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ คุณพี่วายนะครับยายวายนะครับยายวาย การก่อสร้าง สถานปฏิบัติธรรมนะครับ อีกมากนะครับวันนี้ท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมบุญกับบูรพาจารย์หลวงปู่ศุกร์นะครับแห่งวัดประคองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับก็เรียนเชิญเลยขอให้มีความสุขสมดังนามอันเป็นมงคลของบรมครูหลวงปู่ศุกร์ที่เป็นที่กราบสักการะยิ่งนะครับของศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนนะครับที่เดินทางมาถึงณวัดประคองมะขามเฒ่านะครับสำหรับทิพยมารา บุพามาลัยนะครับสดจากท้องไร่ใหม่จากท้องสวนนะครับอยู่ทางด้านขวามือของวิหารหลวงปู่ศุกร์นะครับจุดธูปน้อมนำบูชา นะครับพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจุดเทียนบูชาพระธรรมอันประเสริฐวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรไม่ต้องนะครับเอาแค่วันเดือนปีเกิดพอนะครับร่วมบุญกันได้จะเป็นคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับพี่สาวน้องสาวนะครับวันนี้เดินทางกันมาแล้ว นะครับท่านใดต้องการรูป เหมือนหลวงปู่ศุกร์นะครับรูปหล่อขนาดบูชานะครับก็ร่วม อนุโมทนาบุญนะครับ บูชากันได้นะครับทั้งหน้าตัก3 นิ้ว5 นิ้ว9 นิ้วนะครับวันนี้น่าชื่นใจนะครับวันนี้เสียบผ้าป่ากันทุกท่านทุกคนเลยนะครับจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงวันนี้วิ่งแข่งกันสับสนปากร้องตะโกนนะครับจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับเป็นวันมหามงคลเลิกนะครับวัน นะครับอัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ศุกร์ขึ้นสู่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นการยกดวงยกฐานะหน้าที่การงานการเงินนะครับวันนี้ ร่วมเสียผ้าป่ากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ศุกร์เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา 3 ธันวาคมนะครับเราเขียนแผ่นทองกันก่อนนะครับเขียนชื่อนามสกุลนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ศุกร์แห่งวัดประคองมะขามเฒ่า นะครับวันนี้คุณโยมแม่จ๋านะครับร่วมทำบุญได้จากเขียนชื่อนามสกุลนะครับที่แผ่นทองนะครับทำบุญตามเป็นจิตศรัทธาเจ้าแม่จ๋านะครับแม่ทำบุญ100 บาทเดี๋ยวแจกล็อกเก็ตหลวงปู่ศุกร์นะครับล็อกเก็ตมหาเศรษฐีนะครับมอบให้แม่หนึ่งองค์เลยเป็นที่ ไม่ต้อง นะครับจะเป็นแหวนหลวงปู่ศุกร์ก็มีนะครับให้ได้ร่วมทำบุญนะครับแหวนล้อมเพชรหลวงปู่ศุกร์นะครับไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับสวยงามมากนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับยายวายตาลานนะครับญาตินะครับจะมากจะน้อยนะครับเราได้มีส่วนสร้าง สถานปฏิบัติธรรมไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับให้ลูกหลานคนไทยชาวพุทธศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศุกร์นะครับรุ่นหลังนะครับได้เห็นถึงพลังศรัทธาของคนรุ่นนะครับเรามีความศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนานะครับเรายึดมั่นในศีลในทานในบารมีนะครับยึดมั่นในพระคุณของบิดานะครับวันนี้ร่วมบุญกันได้นะครับ เรียนเชิญนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับท่านใดต้องการแหวนหลวงปู่ศุกร์นะครับหรือจะเป็นรูปเหมือนขนาดบูชาจะเป็นที่แขวนหน้ารถนะครับที่ตั้งหน้ารถหน้าบ้านหน้าห้างก็มีมหาเศรษฐี นะครับหลวงปู่ศุกร์แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้หนึ่งองค์นะครับจะเข้าไปหนังสือนะครับเป็นผ้ากระเบื้องนะครับ